Go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดร้านอาหารสไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับท่านผู้ชมก็อยู่กับเกมTastemaker Tastemaker นะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นแบบเป็นคลิปแหวกแนวช่องผมนะครับท่านผู้ชมก็แบบไม่เคยทำแบบ ทำแบบเกมแบบแปลกๆนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับทุกคนก็นะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเปิดร้านอาหารปะจะรอดหรือเปล่าเนี่ยคนดูก็ยังไม่รู้เลยนะครับนี่เราก็จะมาแบบเล่นแบบ เป็นด่านๆนะครับทุกผู้ชมมาอันนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านฟาร์มนะครับทุกคนเราก็จะเข้าไปดูแบบที่ดินทำเลในการทำร้านอาหารของเรากันก่อนนะครับท่านผู้ชมมาปุ๊บรอมันโหลดนะครับทุกคนก็นี่อันนี้ก็เป็นแบบที่ดินที่ใช้สำหรับการทำร้านอาหารของเรานะครับท่านผู้ชมมานี่นะครับทุกคนก็แบบมีฟาร์มอยู่ตรงนี้ ก็มีแบบมีรั้วกั้นนะครับท่านผู้ชมก็ quest เขาบอกว่าให้เราขายสเต็กให้ได้ 1,000 เหรียญภายใน 1 เดือนโอ้โหก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยคนดูมาอย่างแรกแล้วก็แบบสร้างแบบกำแพงก่อนนะครับสร้างเป็นแบบกำแพงร้านก่อนนะคนดูมาปุ๊บ มาปึ๊บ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 นี่1มุม2มุม3มุม ปึ๊บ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 4มุมนี่นะครับทุกคนนี่เราก็ได้เป็นแบบเป็นทรงร้านขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็อย่างต่อไปเราก็สร้างประตูร้านก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ประตูร้านแบบ basic basic ก่อนร้านแล้วแบบสไตล์มินิมอลมินิมอลนะ อย่างต่อไปเราก็จะใส่พวกเครื่องครัวอะไรลงไปก่อนนะครับคนดู นี่เครื่องครัวเป็นร้านขายเนื้อใช่ไหม ร้านขายเนื้อต้องใช้ ใช้ เตาแก๊สนี่เตาแก๊สของเรานะครับทุกคน1อัน แล้วเราก็ต้องมีเครื่องล้างจานด้วยคนดูนี่สำคัญเลย แล้วก็แบบตู้เย็นใช่เราต้องใช้ตู้เย็นปุ๊บ แล้วเราก็ต้องใช้พวก cabinet นะครับทุกคนแบบพวกที่เก็บจานพวก ที่สับนะครับทุกคนก็เอามาสัก2อันปุ๊บอย่างนี้แล้วเราก็นี่เอาไว้แบบทำความสะอาดร้านนะครับทุกคนก็เป็นพวกเขาเรียกว่าพวกไม้กวาดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเอาไว้ทำความสะอาดร้านนะครับท่านผู้ชม มาครับทุกคนอย่างต่อไปนะครับเราก็จะใส่กำแพงปิดลงไปนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นโซนแบบห้องครัวอะไรอย่างนี้คนดู นี่ปุ๊บแล้วก็แบบใส่ นี่ประตูนะสไตล์มินิมอลมินิมอลไป1อันนี่เรียบร้อยนี่ร้านสไตล์มินิมอลของเรา เราแบบมีเงินแล้วเราค่อยไปขยายร้านนะครับคนดูปุ๊บ อย่างต่อไปเราก็ต้องแบบมีโต๊ะมีอะไรแบบให้คนลูกค้านั่งใช่ไหม มาเราก็สร้างโต๊ะกันก่อนนะครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5เปิดมาก็นั่งได้5คนก่อนนะ แล้วก็ สร้างเก้าอี้บาร์นะครับทุกคนก็ปึ๊บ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  มานี่ร้านสไตล์มินิมอลของผมนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับโคตรเท่เป็นไงร้านผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ไม่อยากจะโม้ อย่างแล้วก็ต้องแบบใช้สเต็กนะครับสเต็กก็ต้องใช้ใช้เนื้อนี่เตานี้เราสร้างแล้วเราต้องใช้จานแล้วก็กระใช้กระทะ1อันนะครับคนดูมา นี่เราก็สั่งพวกของไปก่อนนะครับคนดูปุ๊บ สั่งจานไปสัก10อันนะครับทุกคนก็แล้วก็กระทะสัก2อันนะครับคนดู ปุ๊บอย่างต่อไปนะครับเราก็สั่ง อาหารนะครับทุกคนอาหารนะสั่งเนื้อมาเยอะๆเลย10อันเต็มสต็อกไปเลยเอาตู้เย็นเต็มโอเคมานะครับ เร่งเวลาไปก่อน อาหารจะได้มาส่ง อย่างต่อไปเราก็ต้องจ้างพนักงานก่อนนะครับทุกคนก็เป็นคนส่งอาหารคนทำความสะอาดร้านนะครับทุกคนก็เป็นพนักงานร้านนี่แล้วก็เราก็ต้องมีเชฟ1คนนะครับแล้วก็เป็นเชฟ อินนะครับเอ้ยไม่ใช่แหละหยอกหยอก มานะทุกคนก็ มันกำลังยืนงงกันอยู่ยังไม่มีของมาส่งนะครับคนดูก็รอของมาส่งก่อนรอของมาส่งนี่ครับของเรามาส่งแล้วนะครับนี่เนื้อเต็มสต็อกแล้วนะครับทุกคนโอเคต่อไปก็รอจาน อะไรมาส่งกันนะครับคนดู ทำไมมันไม่ไปทำอาหารวะ เดี๋ยว ร้านผมมีปัญหาละอ๋อเราลืมกด add เมนูผมก็ว่าผมลืมอะไรทำไมมันไม่ทำอาหาร นี่แล้วก็กด add เมนูไปนะครับแล้วเชฟก็จะเริ่มทำอาหารใช่ไหม อ๋อยังไม่มีลูกค้านะครับพอลูกค้าสั่งอาหารปุ๊บนี่เชฟทำ นี่ลูกค้ามาแล้ว เรียบร้อยสั่งสเต็กปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่บริการอย่างไวนะครับร้านผมแบบ แบบสกายบริการไวอยู่แล้วโหมาดิเปิดมาก็ขายสเต็กรัวๆมาดิมาดิมาดิเฮ้ยอย่าลืมใส่พวกของตกแต่งเลยว่ะคนดู มาแล้วก็แบบใส่พวกของตกแต่งร้านก่อนนะครับคนดูมาใส่อะไรเป็นของตกแต่งดีนะ ใส่อะไรดีอันนี้ไหมแบบเหมือนอยู่ในคาเฟ่อะไรอย่างงี้ปึ๊บ1อันแล้วผมก็ลืมด้วยลืมใส่ พวกกระจกลืมกระจกร้านได้ไงอ่ะใช่ไหมเราลืมใส่กระจกร้านได้ไงเราเป็นแบบกระจกอันนี้ไหมเท่ๆกระจกอันนี้ละเท่ดี ปึ๊บปึ๊บ ใส่สัก2บาน3บานไปเลย จะได้แบบสว่างสว่างนะครับร้านผมจะได้สว่างสว่าง อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอาหารหมดอาหารหมดเฮ้ย ลืมกด repeat ป่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคนดู ชิบหายแล้วอาหารหมดอาหารหมดชิบหายแล้วอาหารหมดโอ้โหอาหารแล้วหมดว่ะคนดูอันที่2เราก็ต้องขายเบอร์เกอร์ให้ได้ 1,600 เหรียญต่อเดือนนะครับทุกคนก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าอุ๊ยตอนนี้อาหารไม่มาส่งเลยอ่ะอาหารมาส่งเร็วอาหารเราจะไม่มีอาหารทำแล้วเดลิเวอรี่กำลังมาส่งนะครับคนดูนี่ร้านอาหารมาส่งแล้ว โหคนรอเต็มเลยอะเดินออกร้านเต็มเลยมาเชฟทำอาหารแล้วเตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟเมื่อกี้ผมพลาดไงเผื่อไปกดแบบกดสั่งรอบเดียวอ่ะคนดูมันก็เลยแบบไม่ได้มาสั่งเลย นี่ร้านของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคนดูมา เราก็ใส่พวกของตกแต่งเลยยังไม่ต้องใส่ตอนนี้เงินยังจนอยู่เอาเงินไปขยายพื้นที่ร้านดีกว่านะ ปึ๊บปึ๊บนี่บริการลูกค้ารัวๆฮะจังหวะนี้ นี่ขายดิบขายดีนี่ลูกค้าเดินเข้าร้านผมรัวๆครับ แต่ร้านผมทำอร่อยไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ดิ โอ้คลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปแหวกแนวช่องผมจริงๆนะเขาไม่เคยทำเกมอะไรแบบ มินิมอลมินิมอลแบบนี้นะคนดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่งอาหารรัวๆส่งอาหารรัวๆขายอาหารรัวๆโอ้โหของขาดตลาดวะของมาส่งไม่ทันนะฮะจังหวะนี้นะฮะของมาส่งไม่ทัน เราต้องขยายตู้เย็นซะหน่อยตู้เย็นอันนึงน้อยไปปึ๊บปึ๊บแล้วก็เราก็ต้องแบบขยายที่ทำความสะอาดมาตรงนี้หน่อยนะ ปึ๊บ เราแล้วเดี๋ยวเราเพิ่มเตานะเรามี200เราซื้อเตาเพิ่มนะคนดูแค่แบบขยายแบบ ทำสเต็กได้ไวๆนะตอนนี้อาหารเริ่มส่งกันไม่ทันละ มา ตอนนี้ร้านอาหารของเราก็ไปได้ด้วยดีนะครับคนดู ขายดิบขายดีตอนนี้เราก็มีตู้เย็น2ตู้แล้ว นี้เรามีเงิน200นะเราจะไปซื้อเตานะคนดูเราเก็บเงินก่อนเก็บเงินเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวเราก็แบบขยายร้านไปโซนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบทำห้องน้ำนะคนดู นี่เรามีเงิน200แล้วเรามาซื้อเตากันก่อนปึ๊บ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 นี่เตาโอเคเตาเรามาละนี่ย่างสเต็ก2เตาพร้อมกัน มานะครับสเต็กเราเริ่มขายดิบขายดีแล้วแล้วก็เพิ่มสเต็กมาหน่อย โอเคเรามาดูค่าที่ดินก่อนนะครับว่าค่าที่ดินของเราใช้เท่าไหร่โอ้โห500นุ่น เก็บตังค์ยาวๆไปนี่เราก็แบบใส่โต๊ะเล็กๆแบบสไตล์มินิมอลไปก่อนนะนี่แบบโต๊ะสไตล์แบบร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคนดูมันต้องใช้100ใช่ไหมรอตังค์เราขึ้นก่อนโอเครู้เรื่องโอ้โหตอนนี้จนจัดเลย ต้องแบบมีโต๊ะเพิ่มอะคนดูงั้นแบบขายไม่ไหวดูดิลูกค้าต่อคิวมันเต็มอะ ร้านอาหารผมจะรอดไหมเนี่ยวันนี้แต่ดูทรงน่าจะรอดละ ระดับนี้แหละใส่1โต๊ะอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่เก้าอี้ไปปึ๊บปึ๊บโอเคนี่ไงเราได้แบบลูกค้าจะได้แบบมีที่นั่งเพิ่มละ โอ้พนักงานนี่คือแบบพนักงานร้านผมนี่คือแบบเป็นพนักงานดีเด่นทางร้านนะครับก็แบบบริการลูกค้าไวมากนะคนดูนี่2โต๊ะมานั่งกินได้2คนละเพิ่มอีก2คนนะคนนี้เราก็จะแบบได้แบบเงินเยอะขึ้นนะครับเพราะขายดิบขายดีนะคนดูดูลูกค้าต่อคิวกันเต็มอ่ะเบอร์เกอร์เหรอเบอร์เกอร์ ระดับ2แล้วต้องเบอร์เกอร์ต้องใช้อะไรบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแป๊บนึงนะคนดู เบอร์เกอร์เราต้องใช้ขนมปังขนมปังต้องใช้ไมโครเวฟกับเครื่องปั่นแป้งเครื่องนวดแป้ง เดี๋ยวเราค่อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราแบบรอขยายที่ดินได้ก่อน พนักงานคนหนึ่งจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆก่อนนะ วิจารณ์ไม่พอจานไม่พอว่ะคนดูเพิ่มจานก่อน5อัน โหเนื้อเราน่าจะสั่งมาเยอะเกินไปหน่อยนะเราลดขนาดเนื้อสัก2อัน พอเนื้อมันล้นมาตรงพื้นแล้วเนี่ยอุ้ย เนื้อล้นมา นี่เราจะขยายที่ดินได้แล้วเราจะขยายที่ดินได้แล้ว อ้าวทำไมตังค์ลดอ่ะ เรียบร้อยตังค์ลด เรียบร้อยอ๋อนี่ไงหักค่าเงินเดือนลูกน้องไปแล้ว เราจะขยายที่ดินเลยแหละเรารอซื้อเลยเรากดซื้อเลย ที่ดินของเราที่ดินของเราปุ๊บนี่เราได้ที่ดินของเรานะครับเป็นส่วนที่2นะคนดู ส่วนนี้เราผมก็จะทำว่าจะทำเป็นแบบเป็นโซนแบบห้องน้ำแล้วก็แบบขยายพวก ที่ทำอาหารนะครับ อย่างแรกเราต้องสร้างกำแพงก่อน step เดิม step เดิมปึ๊บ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 84โอ้โหตังลบ101เรียบร้อย เราตังเราขึ้นก่อนนะคนดู มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็มีเงินซื้อกำแพงของเราแล้วนะครับผู้ชมมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตรียมขยายร้านรัวๆฮะจังหวะนี้ฮะ เงินขึ้นเงินขึ้นเงินขึ้นเร็วผมจะสิ้นเดือนแล้วได้เวลาจ่ายเงินเดือนลูกน้องแล้วเราขายกำแพงก่อน ไว้ โอเค ห้องน้ำเราทำอยู่ตรงนี้แล้วกันเอ้ยหรือตรงนี้ดี อุ้ย ซีเรียสซีเรียส เอาด้านไหนที่แบบ คนค่อยเข้ากันร้านอาหาร ก็ด้านนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบที่กินโอเค มาห้องน้ำเราก็ทำสักนั่งได้3คนอะไรอย่างนี้ เอ้ยตรงนี้แล้วกันตัดสินใจต้องตัดสินใจ โอ้โหตังค์เรายังติดลบอยู่อะสร้างกำแพงไม่ได้เลยตอนนี้ร้านมันจนหน่อย นี่ขนาดลูกค้าเข้าดีนะเนี่ยเงินเรายังน้อยเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่กั้นเป็นแบบเป็นโซนห้องน้ำนะคนดู โอเคเอาปิดไม่ได้เงินไม่พอโอ้โหตอนนี้จนจัดด่า ใส่พวกชักโครกไปก่อนชักโครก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  นี่ชักโครกของเรา ปึ๊บปึ๊บ โอเคได้ชักโครกแล้วอันนึง แล้วเราก็ใส่พวกแบบประตูห้องน้ำอะไรอย่างนี้ ห้องน้ำมันต้องมีประตูใช่ไหมล่ะอ๋อมันมีประตูทอยเล็ตนี่1 2 3ปึ๊บนี่ประตู แล้วเราก็ประตู ห้องน้ำนะตรงนี้ตรงมุมไหนดี มุมนี้ไหมตรงกลางเลยปุ๊บโอเค ทำเป็นโต๊ะกินข้าวก่อนนะคนดู เฮ้ยเราต้องทุบกำแพงก่อนจะได้ขยายร้านได้นะคนดู อันนี้ก็ปึ๊บทุบกำแพงตรงนี้1 2 3 4โอเค แล้วก็ติดกระจกซะหน่อย นี่ร้านแล้วของเราจะแบบ สวยๆ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ร้านอาหารของเรา โคตรเท่ตอนนี้แบบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วร้านเริ่มยงเริ่มใหญ่ละไม่ใช่มินิมอลหรอ นี่ขาดเท่าไหร่อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวบาร์ต้องมาละ โอ้ยเร็วๆขายขายขายสวยเอ้าเรียบร้อยตังติดลบไม่ได้วางบาร์เลย เหมือนเราต้องเพิ่มพนักงานว่ะคนดูเราเริ่มขายกันไม่ทันละ ใช่เราต้องเพิ่มพนักงานคนนี้1คนปึ๊บ ยังทำงานกันไม่ทันนี่พอมีพนักงาน2คนนี้แบบเริ่มลื่นไหลแล้วเริ่มลื่นไหลแล้วแต่เราต้องเสียค่าแบบ ค่าเงินเดือนไงตอนสิ้นเดือนอ่ะมันจะโดนหักไป นี่เราก็วางเก้าอี้ก่อนจะได้ขายได้เยอะขึ้นนะคนดูเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้บาร์เหมือนเดิม โอเคลูกค้าจะได้เข้ามานั่งได้ละ นี่ร้านเราเริ่มลื่นไหลแล้วเริ่มขายดิบขายดีละ แล้วเราต้องเติมชักโครก อุ้ยร้านเรามันตรงนี้มันแปลกๆว่ะ เฮ้ยเราทำผิดนะคนดู มันจะไม่มีที่ล้างมือเราต้องแบบ ลดขนาดห้องน้ำหน่อย นี่เราต้องล้างแล้วห้องน้ำก็ต้องมีอ่างล้างมือนี่ เรียบร้อยล้างอ่างล้างมือ เฮ้ยทำไมไม่มีลูกค้ามาเข้าห้องน้ำเลยอ๋อมาติดโต๊ะตรงนี้นี่เอง ย้ายโต๊ะให้ได้โอ้ย้ายโต๊ะให้ทันเลยลูกค้าเข้าไวเกิน ว่าจะย้ายโต๊ะซะหน่อยโอ้ถ้าย้ายโต๊ะอันนี้ออกได้ขายสบายแล้วเนี่ย รีบกินรีบกินเร็วรีบกิน
เก็บจานเก็บจานเก็บจานไปย้ายโต๊ะหนีเลย
โต๊ะเราไว้ตรงไหนดีนะ
ไว้ตรงนี้แล้วกัน
นี่พอแบบหลบโต๊ะตรงนี้ออกลูกค้าเข้ารัวๆดูเงินเด้งรัวๆเลยอุ้ยจานไม่พอแล้วจานไม่พอสั่งจานเพิ่ม quest แรกเราผ่านอย่างน่า อุ้ย quest แรกเราเกือบผ่านแล้วคนดู แล้วขายเนื้อกันรัวๆ quest แรกเราเกือบผ่านละ เรียบร้อย quest แรกแล้วผ่านแล้วนะคนดูโอเคพอดีคนมันตึงเกินอ่ะน้อง โอเค นี่ร้านอาหาร ผมว่าเราต้องแบบเติมแบบพวกแบบสีสันให้ร้านแล้วหน่อยร้านเราแบบดูแบบ เงียบๆนะคนดู แบบมันแบบไม่ค่อยสดใสร้านเรา ใส่พวกของตกแต่ง กระถางหน้าต้นไม้ ตรงนี้มันแบบปิดหน้าห้องน้ำอีกโอ้ย เราต้องซื้อที่ดินตรงนี้ ขยายเป็นห้องครัวเพิ่มนะคนดู แล้วก็โซนตรงนี้จะเป็นแบบโซนแบบคนกินหมดเลย โอเคตรงนี้ก็แบบโซนทำอาหารนะคนดู โอเคล้อมกำแพง โอเค แล้วก็ทุบออก ทุบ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  ปึ๊บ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 นี่โอเคเดี๋ยว คิดสไตล์ร้านแล้วก่อนนะคนดู ใช่เราต้องขายเบอร์เกอร์นะคนดู quest แรกเราผ่านแล้ว quest ต่อไปเราต้องขายเบอร์เกอร์นะคนดู ต่อไปเราก็ต้องใช้ แป้งใช่ไหมแป้ง นี่เครื่องทำอันนี้1อันอย่างนี้ เราก็ต้องใช้ไมโครเวฟราคา200เดี๋ยวรอก่อน เราสั่งแป้งมารอไปก่อน อ๋อเราสั่งไม่ได้อีกมันต้องมีชั้น เฮ้ย200แล้ว200แล้ว ฉัน สั่งชั้นมาก่อน ตู้เย็นเรามาฝั่งนี้แล้วกัน ได้ไม่เกะกะ โอเคแป้งเราเริ่มมาส่งแล้วเรา add เมนูได้ยัง อ๋อขาดไมโครเวฟไมโครเวฟไมโครเวฟเร็วๆ ไมโครเวฟด่วนๆไมโครเวฟด่วนๆเร็ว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 200 200 200สวย add เมนู add เมนู ปึ๊บปึ๊บ นี่เราจะขายเบอร์เกอร์ได้เราต้องขายขนมปังให้ครบก่อนนะคนดู นี่ก็เป็นแบบคลิปเปิดร้านอาหาร part แรกนะคนดูก็ใครอยากดู part ต่อไปก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับคนดูก็ แหวกแนวไงแบบพูดไม่ค่อยเก่งแบบที่งงๆ อาหารอุ๊ยน้ำตาลขาดสต็อกเอ้ยไม่ใช่ดิแป้งแป้งแป้งตอนนี้เราไม่มีแป้งนะแป้งเพิ่มกัน10 อันไปเลยโอ้โหเนื้อหมูเยอะเกินพอเราแบบร้านเราขายขนมปังนี่คนสั่งสเต็กน้อยลงเลยแป้งเราเริ่มเต็มสต็อกแล้วเราซื้ออันนี้ใส่เพิ่ม เป็นไงร้านอาหารผมโคตรตึงอะบอกแล้ว เดี๋ยวดูแบบสไตล์มุมบนดินี่ร้านอาหารเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราซื้อที่ดินส่วนนี้เพิ่มนะจะได้ขยายเป็นแบบมีคนที่คนนั่งกินเยอะๆเดี๋ยวดูอ่านรีวิวสิ อะไรเนี่ยใน คลีนเขาบอกเวลาเราสกปรกอะไรอ่ะใช่สกปรกตรงไหนสะอาดจะตายลองสกปรก เดี๋ยว part หน้าเราจะทำเป็นชั้น2นะคนดูชาร์ต part หน้านะชั้น2ก็จะทำแบบพวกแบบมีแบบคาสิโนแบบพวกตู้กงตู้เกมนะคนดู ปึ๊บปึ๊บนี่ได้ที่ดินแล้วเตรียมขยายกำแพง ขยายกำแพงปึ๊บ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 84อีกด้านอีกด้านอีกด้านเร็ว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  เรารอซื้อที่ดินตรงนี้ดีกว่าไหมแล้วค่อยขยายจะได้เป็นร้านใหญ่ๆเลย ตอนนี้140เองถูก โอ้โหหนูร้านเรามันมีอ่ะต้องแบบจ้างน้อนแมวมาละน้อนแมวน้อนแมว นี่น้อนแมวของเราปึ๊บปึ๊บ นี่น้องแมวของเรามาคอยไล่หนูให้แล้วนะ สวยแล้วเราจะได้ไม่มีหนูนะคนดู โอเคซื้อที่ดินซื้อที่ดิน140โอเค ขยายเต็ม โอ้โหตรงนี้ปิดไม่ได้นี่หว่าลืมเลยคนดู อ๋อถ้าเราขยายฝั่งนี้มันจะปิดไม่ได้ มันจะตันนะครับคนดูเดี๋ยวมันไม่สวย เฮ้ย ช่างมันช่างมัน เฮ้ยตรงนี้เป็นบาร์ก็ได้อยู่นะตรงนี้เป็นบาร์ ใช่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 ตรงนี้เราเป็นบาร์ได้อยู่ฝั่งนี้ก็ทำเป็นบาร์แล้วก็เป็นโต๊ะอาหารละกัน เงินเริ่มมาเยอะนะคนดูตอนนี้เงินเราเริ่มมีแล้วเงินเราเริ่มมาเยอะแล้ว มานะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราก็จะมาแบบขยายร้านนะครับทุกคนก็แบบแค่แบบมีโต๊ะที่นั่งกินอะไรเยอะขึ้นนะคนดูมา อย่างแรกเราจะเพิ่มบาร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอดูผมจัดร้านสวยแน่นอนรอดูรอดูรอดูเลย นี่ตอนนี้ลูกค้าเรามี2ฝั่งแล้วโต๊ะเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วแล้วเราจะได้เงินเยอะขึ้นนะคนดู มาเราจะขยายโต๊ะฝั่งนี้หน่อยนะ เราดูบันไดก่อนบันไดเดี๋ยวเราบันไดอยู่ตรงนี้แล้วกันบันไดเราอยู่ตรงนี้ หนึ่งอันโอเค เอ้ยบันไดเราฝั่งนี้ดีกว่า นี่บันไดเราฝั่งนี้อย่างนี้เท่ๆแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบโซนนั่งกินชิวๆเลย โซนนั่งกินชิวๆโต๊ะอยู่ไหนเอ่ย โต๊ะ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  โอเคโต๊ะ อุ้ยเราลืมใส่กระจกตรงนี้เลยลืมได้ไงนี่ ลืมเลยลืมเลยลืมใส่กระจกลืมใส่กระจก นี่นะเรา มีกระจกแล้วเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว นี่เราหาตู้เกมมาวางดีกว่าดูนี่ตู้เกมตึงๆนี่เรามีตู้เกมตรงนี้แล้วแบบคนแบบ กินข้าวเสร็จจะได้มานั่งเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยคนดูนี่โคตรตึง นี่ร้านอาหารเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โคตรตึง เราขยายแบบเป็นห้องน้ำเพิ่มมาห้องน้ำห้องน้ำเราไม่พอแป๊บนึงนะ นี่ขยายห้องน้ำเพิ่มนี่แล้วก็อ่างล้างมือเพิ่ม1อัน โอเค โคตรเท่ คนมาแล้วเราเริ่มเยอะนะคนดูเย็ดขี้ เป็นร้านอาหารของผมนะคนดูโอเคเย็ดขี้โคตรตึงอ่ะดูให้ดูแบบรอบๆก่อนนะคนดู นี่ slow motion slow motion นี่ กินกันอย่างอร่อยอร่อยอ่ะครับคนดูลูกค้าเข้ารัวๆโคตรตึง ก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปหาโหลดได้ใน Steam นะครับทุกคนราคาก็180 กว่าบาทนะครับคนดูโอเคนะครับทุกคนก็ ใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบง่วงนอนมากนะทุกคนก็คืออัดตอนแบบ อัดตอนดึกนะคนดูโอเคนะครับคนดูก็ใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็นะครับทุกคนก็ใครที่อยากโหลดมาเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับทุกคนก็นี่นะครับเป็นร้านอาหารของผมในวันนี้นะครับทุกคนก็ สำหรับ part หน้าผมน่าจะมาทำชั้น2ต่อนะคนดู part หน้านะเราจะมาทำชั้น2กันต่อนะคนดู นี่ก็ดูชั้นแรกของเรานะครับก็แบบเริ่มแบบมีอะไรดีแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย นี่ร้านอาหารของผมนะครับคนดูอุ้ยลืม save เลยเรา save ก่อนนะคนดู save ก่อนตั้งชื่อว่า อะไรสเต็ก เอส สเต็ก สเต็ก ร้านอาหารสเต็กก็ต้องสเต็ก สเต็กหนึ่ง เคนะครับทุกคนร้านผมก็ชื่อสเต็กเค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 หนึ่งมา save เรียบร้อย รอดูเลยคลิปหน้าชั้น2แบบเต็มที่นะทุกคนรอบหน้าเต็มที่เลย แล้วก็แบบปิดท้ายด้วยร้านสวยๆนะคนดูก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
Go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.